ครับ ก็มาตามกันต่อครับ กับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับ สำหรับเลขเด่นล่างงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เด่น 5 กับ 7 วิ่ง 7 ตัวเดียว ปรากฏว่าเลขออก 37 เนาะครับ แต่ว่าเลขจับคู่มี 37 มีแต่ 74 เนาะครับ เลขก็เลยหลุดไป ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับ ลืมเอาปากกาเมจิกมาเนาะครับ ก็สิ เด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 67 ครับ เด่น 5 6 7 0 1 ครับ 5 6 7 0 1 ครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองเด่น 1 2 4 5 7 1 2 4 5 7 เลขที่ชนกัน ชนกันที่ 1 5 7 ครับ ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 1 กับ 5 วิ่ง 5 ตัวเดียว ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 1 กับ 5 วิ่ง 5 ตัวเดียวครับ วิ่ง 5 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่นะครับเนาะ จับคู่ก็สิจับให้สามคู่ครับ ส่วนที่เหลือก็จับเอาเองเด้อครับ ถ้า 1 บ่มา 5 บ่มา 7 บ่มาเนาะครับเนาะ เลขอาจจะมี 26 20 46 40 นะครับ ตัวกัน ถ้า 5 มาเนาะครับ 56 16 76 ครับ สามคู่ ถ้า 1 บ่มา 5 บ่มา 7 บ่มา ก็จะมี 26 20 46 40 ครับ แต่ว่าจับให้แต่ชุดเด่นเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับ แคปหน้าจอครับ ครับ สำหรับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับ เด่นสูตรที่ 1 เด่น 5 6 7 0 1 สูตรที่ 2 เด่น 1 2 4 5 7 ชนกันที่ 1 กับ 5 กับ 7 ครับ ชนกันที่ 1 5 7 ส่วนเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะครับ เด่น 1 กับ 5 วิ่ง 5 ตัวเดียวครับ เลขจับคู่ก็มี 56 16 76 ครับ 56 16 76 ครับ สำหรับเลขล่างก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง เพื่อมีโชคมีดวงนำกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงโชคดี แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ สวัสดีครับ